เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ True Corporation กลุ่มบริษัทกราฟ การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นปรับตัวดีขึ้นนะคะสมมติว่าในจับสัปดาห์นี้นี่ก็ต้องจับตานะคะ
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจในบ้านเราค่ะ
ใช่ค่ะในส่วนหนึ่งนี่นะคะนักลงทุนนั้นต่างจับตามองเกี่ยวกับทิศทางของการลงทุนค่ะหลังจากที่เราเห็นสัญญาณของการปรับตัวดีขึ้นในช่วงท้ายตลาดนะคะของเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะคะก็ทำให้บรรยากาศการซื้อขายนั้นดูทีท่าค่อนข้างจะสดใสแต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้เปิดตลาดมาในทิศทางของตลาดหุ้นจีนปรากฏว่าตลาดหุ้นจีนนั้นปรับลดลงไปกว่า 3-4% แล้วนะคะสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือติดตามเกี่ยวกับเสถียรภาพของค่าเงินหยวนถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีการประชุม G20 หรือแม้กระทั่งนะคะกรณีของการออกมายืนยันจากผู้ว่าแบงก์ชาติของจีนนะคะที่ระบุบอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่เขาเองหรือว่าธนาคารเองรวมไปถึงรัฐบาลเองสามารถที่จะปกป้องดูแลทิศทางของการดำเนินเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งนโยบายทางการเงินเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของค่าเงินหยวนเอาไว้ได้แต่ว่าเช้าวันนี้ค่ะทิศทางของค่าเงินหยวนนั้นมีการอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนั้นนะคะส่งผลต่อเนื่องมาจากเมื่อปลายสัปดาห์นั้นมีการประกาศตัวเลขที่ค่อนข้างสดใสของเศรษฐกิจสหรัฐนั่นเองส่วนใครที่ยังคงติดตามค่ะประเด็นที่จะก้าวเข้าสู่เดือนมีนาคมนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของการพิจารณาปรับลดกำลังการผลิตหรือไม่ในกลุ่มของ Non OPEC และก็ OPEC ซึ่งจะมีผลต่อเรื่องราวของการขับเคลื่อนของทิศทางราคาน้ำมันนะคะซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อทิศทางของการลงทุนตลอดต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาโดยประเด็นดังกล่าวนั้น นักลงทุนยังเฝ้าติดตามกันอยู่นะคะเพราะว่าล่าสุดนั้นถือได้ว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงตามไปมีผลต่อเสถียรภาพการดำเนินธุรกิจของบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งในสหรัฐอเมริกาทั้งในตะวันออกกลางซึ่งส่งผลทำให้ต้องมีการปรับลดกำลังการผลิตหรือแม้กระทั่งลดต้นทุนการผลิตไปด้วยซึ่งก็จะส่งผลต่อหนี้คุณภาพหนี้ในอนาคตด้วยนะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นนะคะถ้าหากว่าเรามองกลับเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์นี้ทิศทางนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะไปพูดคุยกันจากทางด้านของคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ KT ซีมิโก้ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมศักดิ์คะ
สวัสดีครับคุณแพมครับ
ค่ะจากการประเมินทิศทางของการลงทุนนะคะตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่เดือนใหม่แล้วมีนาคมวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะดังนั้นเวลาที่เราจะประเมินสถานการณ์การลงทุนมองปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับถ้ามองในภาพเนี่ยก็คือต้องมองโมเมนตัมภาพใหญ่ก่อน2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีแรงซื้อคืนของต่างชาติเข้ามาแล้วก็ทำให้นักทุนสถาบันมีการกลับมาซื้อคืนด้วย index ของไทยเนี่ยทำสถิติสูงสุดนะครับรอบปีเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทิศทางของตลาดหุ้นสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีการเขาเรียกว่า profit taking หรืออ่อนตัวลงเหตุผลหลักๆนะครับหนึ่งก็คือว่าสัปดาห์นี้จะมีรายงานตัวเลขภาคการผลิตไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปจีนญี่ปุ่นออกมาส่วนใหญ่จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องลบเรื่องแรกที่อาจจะเกิดขึ้น อันที่สองนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่า หลังจากที่อ่อนค่ามาตลอดนะครับเหตุผลหลักคือ GDP ไตรมาส 2อเมริกาออกมาในครั้งที่2เนี่ยดีกว่าคาดไว้ 0.4 ถึง 0.5 นะครับออกมาถึง 1% อันนี้ก็ทำให้ดอลลาร์กลับมาแข็งซึ่งดอลลาร์แข็งเนี่ยจะทำให้พวกราคาสินค้าโภคภัณฑ์เช่นน้ำมันเนี่ยอ่อนตัวก็เลยมองว่าสัปดาห์นี้และต้นสัปดาห์เนี่ยอาจจะมีการอ่อนตัวส่วนปัจจัยที่ต้องลุ้นนะครับก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับจีนเนี่ยจะมีการประชุมคองเกรสซึ่งในการประชุมสภาเนี่ยของเขาเนี่ยเขาจะมีการระบุแผนประจำปีนะครับว่าจะโตเศรษฐกิจโต 5 ปีข้างหน้าทำได้เท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์ที่ต้องจับตาซึ่งผมเชื่อว่าจีนคงพยายามสร้างความเชื่อมั่นว่ายังโตได้ค่อนข้างเยอะอีกทั้ง G20 เองก็ประชุมเมื่อสุดสัปดาห์ก็เหมาะจะใช้ทุกมาตรการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจผมก็เลยมองว่าสัปดาห์นี้ตลาดจะเป็นลักษณะของการเหวี่ยงนะครับถึงต้นถึงกลางสัปดาห์เนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงกลางถึงปลายสัปดาห์อาจจะมีสัญญาณ rebound เพิ่มมากขึ้นส่วนปัจจัยในประเทศเชิงลบจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บวกกับลบก็คือการประกาศจ่ายปันผลนะครับลบก็จะเป็นการขึ้นเครื่องหมาย SD effect ซึ่งปตท.จะอยู่ในสัปดาห์นี้ก็เลยเชื่อว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งการผันผวนเราแนะนำก็คือว่าระดับเกิน 1,360 เนี่ยนั่นจะเป็นจุดในเรื่องของการ profit taking ออกไปครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเรามองถึงกลยุทธ์การลงทุนแล้วคะ จะแนะนำนักลงทุนในการเลือกหุ้นอย่างไรดีคะ
ครับหุ้นช่วงนี้เนี่ยต้องเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่าขึ้นแรงเนี่ยอาจจะต้องขายก่อนเพื่อหาจังหวะซื้อคืนผมมองว่าระดับที่น่าสนใจสำหรับการเรียกว่าซื้อคืนก็คือ short sell ออกไปก่อนแล้วมาซื้อคืนอยู่ที่ประมาณ 1,325 ถึง 1,315 จุดจะเป็นจุดซื้อคืนรอบใหม่หุ้นเด่นที่เรามองนะครับยังเป็นตัวของ ปิโตรเคมีนะครับเพราะเราเชื่อว่าในเรื่องของความผันผวนของราคาน้ำดิบก็ยังเป็นตัวช่วยเรายังชอบ PTTGC IRPC ส่วนตัวค้าปลีกนะครับเราชอบตัวของ CPALL ส่วนกำไรดีเนี่ยเราชอบตัวของ CI นะครับกับตัวของแนวโน้มกำไรธุรกิจดีก็คือ เอเชียครับ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับคุณแทมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่มองไปในทิศทางของการลงทุนค่ะ ในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนกันบ้าง อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นมีทิศทางของการแข็งค่า โดยที่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะอ่อนค่านะคะ เนื่องจากมีการคาดการณ์กันว่าตลอดทั้งปีนี้จากเดิมที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 4 ครั้งด้วยกัน น่าจะลดเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จับตากันว่าการดำเนินนโยบายทางการเงินของสหรัฐอเมริกานั้นจะเป็นเช่นไร แต่ว่าการแข็งค่าในครั้งนี้ที่ปรับขึ้นมาเนี่ยนะคะสืบเนื่องมาจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาค่อนข้างจะดี ในขณะที่ส่งผลทำให้ค่าเงินสกุลต่างๆ นั้นมีการอ่อนค่าค่ะ อย่างสกุลเงินเยนวันนี้อ่อนค่าขึ้นมาอยู่สักประมาณ 113 ไปปลายๆนะคะ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐในขณะที่เงินบาทนั้นอยู่ที่ 35 บาท 65 สตางค์ถึง 70 สตางค์ณวินาทีปัจจุบันในการซื้อขายผ่านทางตลาดอิเล็กทรอนิกส์ในขณะที่ถ้าหากว่ามองกลับเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างที่คุณถนอมศักดิ์ว่าไว้ค่ะบรรยากาศการซื้อขายถือว่าดีที่สุดนะคะถ้าหากว่าเทียบตั้งแต่ต้นปีถึงวันนี้เนี่ยนะคะในรอบ 3 เดือนนั้น 1343 ถือว่าค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวโอกาสนั้นก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะสำหรับนักลงทุนนั้นก็อาจจะเลือกหุ้นหาจังหวะในการเข้าลงทุนกันส่วนใครที่อยากจะตรวจสอบดูนะคะตอนนี้มีการประกาศผลประกอบการรวมไปถึงเงินปันผลที่ออกมาหลากหลายบริษัทเลยทีเดียวค่ะลองตรวจสอบกันดูนะคะว่าบริษัทที่ท่านถือครองอยู่นั้นมีการให้อัตราเงินปันผลอย่างไรกันบ้างและจะต้องมีการปรับพอร์ตอย่างไรกันบ้างค่ะนอกเหนือจากนี้สำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวข้องกับแวดวงของอาเซียนการใช้ FTA หรือแม้กระทั่งการดูแลเรื่องของกฎถิ่นกำเนิดสินค้านั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะเรื่องราวเหล่านี้จะสำคัญต่อธุรกิจของท่านอย่างไรไปติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ความได้เปรียบในการทำการค้าระหว่างประเทศ ภายใต้ข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA แน่นอนนั่นคือสิทธิประโยชน์ทางภาษี ท่ามกลางความรุนแรงในการแข่งขันทำให้หลาย ๆ ประเทศต้องใช้วิธีจับคู่พันธมิตรธุรกิจกันมากขึ้น ตัวอย่างเช่นที่เพิ่งมีความคืบหน้าไปเมื่อไม่นานมานี้ เช่น FTA ระหว่างไทยอินเดีย ภายใต้ข้อตกลงดังกล่าวจำเป็นต้องมีหลักเกณฑ์ที่จะเป็นตัวกำหนด หรือตัดสินว่าสินค้าที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการผลิตขึ้นในประเทศนั้น จริงหรือไม่ จึงต้องอาศัยกฎว่าด้วยแหล่งกำเนิดสินค้าเป็นเครื่องมือ
กฎถิ่นกำเนิดสินค้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมี local content 40% นะครับยกเว้นบาง รายการสินค้าที่เรา ปรับลดพิเศษ เราใช้กฎที่เราเรียกว่า PSR นะครับก็คือ Product Specific Rule ก็คือเป็นการระบุอย่างกรณีตัวอย่างของ Gold Jewelry นะครับเครื่องประดับทำด้วยทองคำเนี่ยเรามีกฎพิเศษคือไม่ต้องถึง 40 ก็ถือว่าเป็นสินค้าไทยนะครับก็ใช้แค่ไม่ต่ำกว่า 20% เนี่ย เราก็ส่งออกไปอินเดียแล้วก็จะได้ลดภาษีนำเข้าเป็น 0%
ข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับสินค้าทั่วๆไป คือการมี local content ไม่น้อยกว่า 40%ส่วนสินค้าบางประเภทอาจกำหนดไว้แค่ 20%ก็ได้รับสิทธิยกเว้นภาษี ดังนั้นในการส่งสินค้าไปต่างประเทศที่มีข้อตกลงดังกล่าว จึงต้องขอหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าจากกรมการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจะออกให้ผู้ส่งออก แนบไปให้กรมศุลกากรของประเทศผู้นำเข้า เพื่อแสดงว่าสินค้าที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย และผลิตถูกต้องตามกฎถิ่นกำเนิดจริง เพื่อป้องกันการถูกปฏิเสธหรือกีดกันสินค้า โดยเฉพาะเครื่องประดับทองคำและโทรทัศน์สี
เครื่องประดับทำด้วยทองคำนะครับขณะนี้เข้าไปก็ จากที่เคยเข้าได้แต่ตอนนี้ก็มีปัญหานะครับเพราะว่าทางอินเดียเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะ มัน ไม่น่าจะถูกกดถิ่นกำเนิดสินค้าประเทศไทยไม่ได้มีเหมืองทองทำไม local content มันถึง 20% อะไรอย่างเงี้ยนะก็ เขาก็เริ่มไม่ยอมรับใบ รับรองถิ่นกำเนิดสินค้าที่เรียกว่าฟอร์ม CO เนี่ยพอเขาเริ่มไม่รับปุ๊บเนี่ย ผู้นำเข้าก็จะไม่สามารถ ใช้ใบนี้ไปลดภาษีนำเข้าได้นะครับ
ไม่เพียงเท่านั้นเรายังมีกรอบความตกลงระหว่างอาเซียนและอินเดียซ้อนทับไว้อีกชั้น ซึ่งอาจทำให้ไทยได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่อง อาจศึกษาสิทธิภาษีของแต่ละข้อตกลงโดยละเอียด หรือเลือกใช้อย่างถูกต้องสำหรับสินค้าบางรายการ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ส่วนใครค่ะที่ติดตามเรื่องราวของตลาดอนุพันธ์มีสินค้าใหม่ RSS3 นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ซื้อขายอ้างอิงยางพารานั่นเอง เขามีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามใน AEC Tips ค่ะ
ในตลาดอนุพันธ์มีสินทรัพย์ให้นักลงทุนเลือกลงทุนมากมายค่ะ โดยหนึ่งในนั้นนะคะมีน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ RSS 3 Future ค่ะ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆค่ะว่า RSS 3 นะคะ ก็คือยางพาราแผ่นรมควันชั้น 3 ค่ะ ซึ่งเป็นยางพาราที่ใช้ซื้อขายกันในต่างประเทศ จึงเป็นตัวอ้างอิงราคาในระดับสากลค่ะ ในประเทศผู้ผลิตและนำเข้ายางพารามีการซื้อขาย RSS 3 Future ในตลาดที่สำคัญของโลกค่ะ เช่นตลาดโทคอมของญี่ปุ่น SGX ของสิงคโปร์ และ SHFE ของจีน และ TFEX ของไทยค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนในตลาด TFEX ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงค่ะ จึงต้องศึกษาข้อมูลอย่างถ่องแท้ก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหุ้นในกลุ่มสื่อสารด้วยเพราะว่าทางด้านของ True ค่ะ เตรียมที่จะลงนามร่วมกันนะคะกับ 6 แบงก์ใหญ่ในการที่จะเซ็นสนับสนุนใบค้ำประกัน 4G นะคะซึ่งเป็นการยืนยันว่าจะจ่ายอย่างแน่นอนโดยธนาคารที่ค้ำเข้ามาร่วมในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะมีกรุงเทพค่ะกรุงไทยกสิกรไทยไทยพาณิชย์เกียรตินาคินแล้วก็ ICBC ไทยค่ะ
ค่ะนั่นเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะของการสื่อสารในบ้านเราค่ะ วันนี้ขอบคุณแพนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ